ผมเห็น
ก็กินข้าวด้วยกัน อันนี้คือเพื่อนตานะครับ ซึ่งเป็นคุณครูปลดเกษียณแล้วนะครับ ปลดเกษียณแล้ว มานานอยู่คนเดียวนอนนาเหมือนตานี่แหละ
คนที่ไม่มีผม
<laughs> นี่ นอนนาเหมือนตายแหละ
คนถ้ามีผมนี่ก็ ผมไม่สนกับเพื่อนเหมือนกันบอกนะ
เดี๋ยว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 คุณครูยกนี้ให้หน่อยขอภาพหน้าปกหน่อยคุณครูครับ
อืม อืมอืม
เออครับ
รุ่นนี้รุ่นนี้หกสิบเจ็ดสิบด้วยนี่
ไม่เป็นไรครับ
อืม
เจ็ดสิบปีด้วยนี่
ฮะ
รุ่นนี้หกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบกว่ายังไม่ถึงเจ็ดสิบ แต่ว่าพ่อถึงเจ็ดสิบแล้ว
ไม่ได้บอก
แต่เพื่อนพ่อยังไม่ถึงเจ็ดสิบปีนะครับยังไม่ถึงเจ็ดสิบปี แต่ไม่เป็นไรนะครับ อายุแค่ อะไรยายพงษ์ อายุแค่ ตัวเลขใช่ถูกต้องครับ อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านตำบลจันเพนนะครับตำบลจันเพน อ่า อำเภอเต่างอยจังหวัด สกลนครนะครับนะ ตาก็มีเพื่อน เนาะวันนี้มีเพื่อนมานะครับมีเพื่อนมา ดีใจนะครับดีใจ นานทีเพื่อนเพื่อนมาครั้งนะครับนานทีนะครับ เพื่อนเพื่อนมาครั้ง มากินข้าวมาอะไร ซึ่งเราเคยคบกันตั้งแต่โน้นเดือบตั้งแต่ สมัยหนุ่มๆนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ จะคบกันได้ยืนยาว อย่าโกหกนะครับอย่าโกหกกันนะครับ อย่าโกหกเพื่อนซึ่งกันและกันนะครับ ได้ก็บอกว่าได้ไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้นะครับ
เรื่องของมัน
มันถึงจะ อยู่กันไปได้ยาวนะครับถึงจะอยู่กันไปได้ยาว ถ้าเรา โกหก
ออกมา
มันอยู่กันไม่ได้ยาวนะครับ
มันได้หมูเนาะ
อยู่กันไม่ได้ยาว
มันมาได้หมูเนาะ
โกหกเพื่อนโกหกใครก็ตามนะครับ ขออย่าได้โกหกตัวเองนะครับ
ไปแค่มั่วจะไงไปมาให้ตะลุบจะไงไป
ไม่ยัง
มาแค่ตะลุบมันสุกไป ฮะ มาแค่ตะลุบจะสุกไปสนุกว่า เอามาฝากคุณครูจังไง
มันสุกไปแล้วหนึ่งลูกเน่าแล้วเมื่อวานเมื่อวานก็
น้ำฝนหมด
ไปเจออยู่นะ
เราปลูกมาแค่ตะลุบ
หญ้ามันรก
น้ำฝน
หญ้ามันรก หญ้ามันรก
หลาย
เอามาฝาก
หญ้ามันรกนะครับหญ้ามันรกมันก็เลย เอาไม่ไหวก็ปล่อยมันรกนั่นแหละเนาะอืม
ไปงวดลงไปมือเดียวแป๊บเดือด
<laughs> เออ
อาทิตย์หนึ่งยังยัง อาทิตย์หนึ่งขออาทิตย์หนึ่ง ขอให้ปล่อยวัวไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
นิดนึง
อืม
ลองเฮ็ดหัวก่อน
ถึงถึงจะอ่าถึงจะ
แม่เคยตูดี กัน
เอาไว้เรา
กูจับ
เราบอกว่าจะแปดนาทีหมดละ
หาเงินดีวะแค่นี้
อืมมันบ่ครบเวลา
อืม
ขอขอแค่แปดนาทีเองขอแค่แปดนาทีเองเดี๋ยวไปกินข้าวกับเพื่อนนะครับ <coughs> วันนี้ก็มี
เราจะถ่ายคลิป ไป
ตุ้ยเหมือนเป็นตุ้ยนะ
อืม
นี่
อืม
ปิ้งปลา
นี่ครับอาหารที่กินครับ <coughs> มีปิ้งปลา
ของแซ่บของ
อืม
ส้มผักแล้วก็
อืม
อึ่ง
ส้มอึ่งนะครับต้มอึ่ง
อึ่ง ต้มอึ่งอืม
ของแซ่บอีสาน
ลาบปลา
ก้อยปลา
ของเส้นสาร
อาหารอีสานที่
อืมอืม
อร่อยอร่อยแซ่บๆนะครับ
ทอดไข่
อันอันนั้นของมื้อเช้านี่ของมื้อเช้านี่ครับ
ทอดไข่ตาชัน
เออของมื้อเช้านี่ตัวนี้ของมื้อเช้านี่ครับ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อืม
แซ่บอยู่
เราก็กินกันอย่างนี้ครับคนอีสานบ้านเรานะครับ ระหว่างตากับเพื่อนก็เหมือนคนคนเดียวกันนะครับแบบว่าเอ้ยเราไม่เคยโกหกกันมา มา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปวันนี้นะ เขาก็มา เขามีธุระเขาไม่มา เราก็เขาก็บอกเรา
อีกสักเดือนหนึ่ง คนลงไลน์กัน
อืม
น้ำแจกบ่อกับ หมูไข่ออกตัว
นี่ก็
เป็นหมูไข่ยาง
ความซื่อ ความซื่อสัตย์นะครับ
ตายครับร่นน้ำมาขาย
จะคบกันได้นานนะครับจะคบกันได้นาน นะ ถ้าใครมีเพื่อน ถ้าใครมีเพื่อนที่ ที่ปอกลอก
เมื่อนำหมดว่า
คบกันไม่ได้นานได้ได้นานนะครับ
ว่าไงต้อง
แต่เพื่อนตาคนนี้นะครับ
โอ้ย
ตั้งแต่เป็นหนุ่มนะครับตั้งแต่เขาไปเรียน
มันมอย ต้องไปเที่ยวไปบัดมือ
เป็นนักเรียนนะ
เอาใกล้เอาไปเกิน
คบกันมานะครับ
เอาใกล้ไปแล้ว
ช่วงนี้เขาเป็นครู เป็นครูแต่ว่าเขาปลดเกษียณแล้ว
น้ำไม่ให้ไหลคู่
มาสามปีแล้ว สามปีสี่ปีแล้วเนาะเขาปลดเกษียณจากเป็นครู ก็ ก็ เราก็ยังไม่ลืมกันอยากมา ให้ความรักความอบอุ่นกับเพื่อนๆนะครับ เขามีเพื่อนมากเขามีเพื่อนมากนะครับเพราะว่าเขาไม่ถือตัว ว่าเขามีเป็นข้าราชการหรือเขาเป็นอะไรเขาไม่ถือตัวนะครับ เขาคบได้กับทุกคนที่ดีต่อเขานะครับ อืมแต่ว่าใครไม่ดีต่อเขาเขาก็ไม่ว่าไม่ว่าปล่อยไปนะครับ นี่คือ
ลงมาชั่วโมงนึงมันได้จะขวดเลยแล้ว
คือคนที่ มีความ ซื่อสัตย์นะครับซื่อสัตย์
ของหลายชนิด
ซื่อสัตย์
สู้เป็น
มีเพื่อนตาก็มีเพื่อนคนเดียวนะครับ มีเพื่อนคนเดียวจริงๆนะครับที่ คบกันได้นานที่สุดนะครับ มีเพื่อนคนเดียวจริงๆนะครับ ต่อไปก็ แต่ว่าช่วงนี้อายุ
คนเฮาก็มี
อายุเราก็
มีได้กินกับอยู่กับเป็นเรื่อง
มากแล้วมากแล้ว
อีแม่ก็เปิดไฟ
อืม เออถ้าหากว่าเพื่อน
ปิดฟ้าไว้
มากินข้าวกินน้ำมาทักทายกัน บางวันตาก็ลงไป
มันเป็นสัตว์สังคมอย่างนี้มันได้มูได้พวกอะ
หา ลงไปหาที่
แค่เราไปหา
เต่างอยนั่นแหละเนาะอืม
ไปปวด
ที่เอามะขามขนุนไปไว้กับพ่อครูเนี่ยนะ ลูกๆเรียกพ่อครูนะครับ ใครๆก็รู้จักพ่อครูหมดนะครับสำหรับครอบครัวตานะครับไม่ว่าจะเป็นลุงพลป้าแตนแม่น้องชมพู่น้าต่ายน้าแต่น้าฝนนะครับ ก็นับถือพ่อครูนะครับ คือเป็นคนที่ให้อุปการะ ตั้งแต่เรายัง จน หรือว่าเรายัง เจอทางตันอยู่ พ่อครูก็ช่วย ช่วย อธิบายช่วยอะไรช่วยเหลือ
พ่อ
เรื่อง
พ่อ
ต่างๆนะครับเรื่องต่างๆ
แต่ว่าแพ้แพ้มันจำชื่อข่อยได้บ่ แต่แต่
นั่นแหละครับ
มันต้องนั้นแล้ว
บอกเสียงดังบ่ได้
ก็ ก็เลยคบกันมานานนะครับ
มันได้ยินเสียง
<coughs> ก็เลยคบกันมานาน
รอแป๊บนึงจะไปหามันอยู่
ถ้าหากเราถ้าหากเราโกหกเพื่อนนะครับ นั่นแหละเพื่อนจะเกลียดเราเพื่อนจะไม่เข้าใจเรา
บางคนมันก็ได้ยินเสียงเรา เออฮะว่าของเอิญซื้อแต่ก็ไม่กินกันแล้วเนาะ
อืม ก็ถือว่า <coughs> หลอกกันนะครับก็ถือว่าหลอกกัน
กินข้าวของเอิญ
แต่ว่า สำหรับเพื่อนคนนี้นะครับเพื่อนคนนี้ก็คบกันไม่นานก่อนจะรู้จักกับผู้ใหญ่พงษ์ หรือเกียมนะครับ ก็มาจากเพื่อนคนนี้นะครับ ก็มาจากเพื่อนคนนี้นะครับ
ไม่เอาจะ
ซึ่งช่วงนั้นก็อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่พงษ์ก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันนะครับ เนาะ
มันกิน
ก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ